เอ๊ะ อะไรนะ่ะ เอ๊ะ นี่มัน เฉิงยี่ ท่านพี่เฉิง นี่บอลของพวกเรา ขอรับ อ้าว พวกเจ้าทำไมมาเล่นอยู่ที่นี่ล่ะ เตะโดนสาวไม่ว่า ถ้าโดนพวกดอกไม้ล่ะ ครับ เราจะไปเตะที่สนามแทนครับ ท่านเฉิง ทำไมเจอเจ้าทีไรมีแต่เรื่องตลอดเลยนะ เออ คือว่าเรื่องนั้น เฉิงยี่ ข้ามีเรื่องสำคัญจะคุยกับท่าน ท่านต้องตั้งใจให้ดี คนที่ข้าตกหลุมรักใช่เขาหรือเปล่านะ เจ้าจะถามอะไรกันเหรอ เอ๊ะ เป็นอะไรเหรอ หน้าซีดไป เวียนหัวนิดหน่อย คงดื่มเยอะไป นี่ยืนไหวไหม ข้าจะพาไปนั่งตรงนู้นนะ มาเถอะ บนตัวเขากลิ่นเหล้าแรงจริงๆ นี่ใจเย็นก่อนสิ ในสายตาข้าเป็นนายทหารที่เก่งกาจ แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วเหรอ ข้าอยากอ้วก อย่านะ จิ้งเอ๋อ นี่ก็สามปีแล้ว เจ้ายังไม่มีทายาทอีกเหรอ ข้ายังหนุ่มอยู่ เรื่องนี้ ท่านฮองเฮา ฝ่าบาทไม่ค่อยมานอนในวัง ข้าก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเพคะ ข้าก็ลำบากใจ ถ้าหากไม่มีทายาทข้าจะทำอย่างไร ฮึ ไม่เคยมาหาข้าที่วัง แต่สองสามวันนี้ไปนอนกับยายนั่น จิ้งเอ๋อ แบบนี้ไม่ได้นะ ต้องคอยมาวังมเหสีสิ อยากได้ทายาทไม่ใช่เหรอ <laughs> ข้ายังไม่แก่ตายก็ยังมีโอกาสจะรีบกันไปทำไม อีกอย่างข้าจะทำอะไรก็ไม่ต้องมีคนมาคอยสั่ง ท่านแม่ ข้ามีงานอีกมาก ข้าขอตัวละ ฝ่าบาทกลับวัง สายตาเขาจะฆ่าคนได้แล้ว ยังไม่มีทายาทสักทีท่านมเหสี ฝ่าบาทก็ไม่รักษาน้ำใจเลย ฮองเฮาไม่ใช่มารดาแท้ๆของฝ่าบาท ทำเป็นห่วงก็แค่การแสดง ชุ ไม่ต้องพูดแล้ว เต๋อชิน ไปดูซิ ชูหมิงอยู่ที่ไหน เออ ชูหมิงไปที่สะพานตรงสวนขอรับ เดินไปเรื่อยอีกละ ไม่รู้เหรอมันอันตราย ท่านเฉิง ตามไปด้วยไม่น่าจะมีอะไรขอรับ ให้ข้าไปตามให้ไหมขอรับ ไม่เป็นไร ข้าไปเอง พวกเจ้าไม่ต้องตามข้ามานะ เฉิงยี่ เจ้าอาจจะรำคาญข้า แต่เจ้าจำที่เราเจอกันครั้งแรกไม่ได้จริงๆหรอกเหรือ เจ้าน่าจะจำผิดคนแล้วล่ะ นอกจากว่า อะไรเหรอ ข้าเมา ข้าไม่ค่อยสบาย ไม่มีแรงคุยกับเจ้าในตอนนี้ แค่เมาแต่ทำไมไม่มีแรงเลย เหมือนจะมีอะไรพิกล ข้ากลับไปก่อนละ เอ๊ะ ข้าหาคนไปส่งท่านดีกว่านะ ไม่ต้อง เดี๋ยวก่อน เจ้าเป็นแบบนี้ เฉิงยี่ ข้ามีอะไรจะพูด ถ้าไม่ได้พูดคงไม่มีโอกาสอีกแล้ว ข้าชอบท่าน ไม่ว่าคำตอบจะเป็นยังไง ข้าจะได้รู้ว่าควรทำใจ ถึงแม้ท่านจะไม่ยอมรับสิ่งที่เราเจอกันในตอนนั้น แต่ข้ารอท่านมาตลอด ข้ารอท่านไม่ยอมเข้านอนกับ นางชู อย่าลืมว่าเจ้าเป็นใคร คำพูดพวกนี้อย่าพูดอีก เอ๊ะ ขอโทษที่ข้ารับรักไม่ได้ ข้าขอตัว เดี๋ยวก่อน ข้า เออ เอ๊ะ ตายแล้ว เอ๊ะ พื้นเรียบก็ยังล้มอย่างนั้นเหรอ ฮึจมูกเบี้ยวเลย ไม่คิดเลยว่า อะ พวกเจ้าสองคน ฝ่าบาท ท่านพี่ คุกเข่าลง ฮึ ทำไงดี น่ากลัวจัง ไม่เคยเห็นเขาโมโหขนาดนี้เลย เราไม่ได้มีอะไรกันนะเพคะ แค่คุยกันก็เท่านั้นเอง แค่คุยกันอย่างนั้นเหรอ ข้ามาเห็นอะไรที่ไม่ควรเห็นสินะ โอบกอดกันแบบนั้นน่ะ นี่มันอะไรกันแน่ เออ เขาได้ยินหมดแล้วเหรอนี่ เฉิงยี่ เจ้าไม่ต้องมาเฝ้าในวังอีก กลับไปเถอะ ฝ่าบาท จะขัดคำสั่งข้าเหรอ เออ ไม่กล้าขอรับ ส่วนเจ้า เอ๊ะ ฝนตกแล้วขอรับ เต๋อชิน เอาผู้หญิงคนนี้ไปที่วัง แล้วก็ตรวจดูให้ดี มีใครมาเห็นไหม ถ้ามีคนเอาเรื่องนี้ไปพูด ข้าจะฆ่าทิ้งซะ ขอรับ ท่านเฉิงถูกไล่ออกนอกวัง ชูหมิงโดนเอาตัวไปคงไม่รอดแล้วล่ะ <laughs> ทำไมพวกเราไม่ไปบอกต่อหน้าล่ะ ไม่สิ ถ้างั้นฝ่าบาทต้องเกลียดพวกเรา เขาเป็นคนมาเห็นเองกับตาไม่ดีกว่าเหรอ <laughs> น้องที่เขารักที่สุด กับผู้หญิงที่เขารัก เขาโมโหขนาดนี้จะจัดการชูหมิงยังไงนะ <laughs> วังฝ่าบาท เดินไปเดินมากลับมาที่เดิม นั่งลง คนข้างหน้าไม่มีสายตาอันอ่อนโยนอีกแล้ว สายตาที่จะให้ข้ากินยาพิษในตอนนั้น มานี่ เอ๊ะ ข้าจะทำยังไงดี เอ๊ะ ชูหมิง เจ้าฝึกอะไรไม่ฝึก เอ๊ะ ไปเลียนแบบเชิญเจหยูไม่ภักดี เอ๊ะ ข้าบอกรักเขาก็จริง แต่ไม่ได้กอด อันนั้นข้าสะดุด เอ๊ะ ทุกครั้งที่เจอกันเจ้าจ้องหน้ามัน คิดว่าข้าไม่เห็นเหรอ เอ๊ะ ข้า ข้าเออ เจ้าบอกไม่ได้กอด เอ๊ะ งั้นก็มานอนด้วยกัน บ่งบอกว่าเจ้าเป็นของข้า อะ ฝ่าบาท ข้ายังไม่ ข้ายังไม่พร้อม ให้ตายก็ไม่ได้อยากสภาพนี้ <laughs> เจ้าไม่อยากใช่ไหม ข้าคิดว่าทุกคนที่เข้าวังก็ไม่ได้มาจากใจตัวเอง เข้าวังมาไม่ใช่ความคิดของข้า ถ้าข้าจะรักใคร ถึงแม้เขาจะเป็นขอทาน ข้าก็จะตามไป เรื่องวันนี้ข้าผิดเอง แต่ข้าก็ไม่เสียใจ เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว ข้าบอกไปเลยดีกว่า ข้าขวางทางเจ้าอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ เก่งดีนี่ จะตายแล้วก็ยังไม่รับผิดอีก ดี ข้าจะตอบสนองความต้องการของเจ้า ข้ามองผิดไป ในสายตาเขามีความเสียใจ ความผิดหวัง เอ๊ะ เจ็บปวดที่กลางอก ข้าไม่ได้ตกหลุมรักเขา แต่ทำไมข้าเจ็บใจแบบนี้ล่ะ เหมือนเสียอะไรไป ข้า ข้าผิดเอง ท่านลงมือเถอะ ถ้าได้เกิดใหม่ ข้าจะหนีออกจากวังไม่มีวันกลับมาเด็ดขาด
ไม่ ข้าเคยบอกแล้วว่าจะปกป้องเจ้า จะฆ่าเจ้าได้ยังไง ลุกขึ้นมา ไปเถอะ
ปกป้องข้าทำไมคุ้นจังเลย ให้ข้าไปไหนล่ะ
ไม่อยากเห็นหน้าเจ้า เจ้าไปคุกเข่าข้างนอกเถอะ จะลงโทษยังไง ข้าคิดเอง
ไม่ฆ่าข้าจริงเหรอ
ข้าบอกให้ออกไปยังไงล่ะ
ข้าน้อยขอบพระทัย ข้าสามารถรอดชีวิตออกมาได้ ฝ่าบาทไม่ฆ่าข้า แต่ข้าก็ไม่เหลือทางให้กลับไปแล้ว คนพวกนั้น ท่านแม่ ข้ายังกลับบ้านได้อยู่ไหม ท่านจะอยากเจอหน้าข้าหรือเปล่า ข้าไม่สามารถทำให้ชีวิตท่านดีขึ้นได้ ข้าขอโทษ รีบไปแป๊บเดียว ฟ้ามืดแล้ว ฝ่าบาท ฝ่าบาท
เฮ้อ ข้าเป็นห่วงจะแย่แล้ว นี่จะตีหนึ่งแล้วยังไม่ทานข้าวเย็นอีก ทหารเหอ เจ้าจะเข้าไปรายงานการรบเหรอ สิ่งของที่ต้องส่งไปเป่ยเหลียงถูกขโมยกลางทาง ตอนนี้นายเฉิงก็ไม่อยู่ ข้าควรทำยังไง
ไม่กินข้าวเพราะข้าเหรอ คงไม่หรอก อย่าสำคัญตัวผิดเลย
ข้าว่าท่านกลับไปก่อนเถอะ วันนี้คงไม่ได้ ฝ่าบาทจนถึงตอนนี้ยังไม่ทานข้าวเลย เมื่อกี้ท่านไล่ทุกคนออกมาหมดเลย อ๋อ เป็นแบบนี้ได้ยังไง ข้าเข้าไปเอง ไม่ได้นะขอรับ ได้ยินหรือยัง เสียงของสัตว์เลี้ยง ท่านไม่รู้เป็นอะไร
เอ๊ะ เมียว ทำไมถึงมีเสียงคำรามแบบนี้